สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็พามาอัปเดตน้องลูกแก้วมังกรของเรากันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะน้องก็ยังเล็กๆอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ คลิปที่แล้วน้องก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้น้องเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ย ลูกเขาก็เรามาดูพัฒนาการของเขากันนะคะ ดูว่าเขาเจริญเติบโตมา เนี่ยค่ะ ประมาณ จากคลิปที่แล้วเราลงให้ดูนะคะ ตอนนี้น้องก็ เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็ดกมากด้วยนะคะ นี่นะคะ ลูกของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะน้อง น้องก็ดก ออกดกนะคะ นี่นะคะลูกของเขา นี่น้องก็เราพามาอัปเดตน้องดูนะคะ ตอนนั้นก็น้องเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณดอก เล็กกว่านี้อีกนะคะ ตอนนั้น แต่ตอนนี้น้องเขาก็ เป็นผลแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกของเขานะคะ ดอก ตัวนี้จะเป็นดอกที่เหี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกดอกดอก ดอกที่สดๆของเขานะคะ อีกทีนะเดี๋ยวตามไปฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เขาก็พอเขาเหี่ยวเขาก็จะถอดเป็นลูกออกมาอย่างนี้นะคะ เขาจะมีลูกลูกอย่างนี้นะคะ ลูก ใหญ่ลูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผลอย่างนี้นะคะ นี่เป็นผลของเขาก็มีแมลง ตามธรรมชาติของเขานะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้ สารเคมีอะไรนะคะ เราปลูกแบบ ออร์แกนิกแบบอินทรีย์นะคะ ใช้ ใช้ แบบอินทรีย์ปลูกนะคะ น้อง น้องแต่น้องดกมากเลยนะคะ เพื่อน เราจะพามาอัปเดตดู การเจริญเติบโตของเขาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะมีแมลงไต่นิดๆนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขานะคะ ก็มีแมลงทานนิดหน่อย นี่นะคะเพื่อน น้องดกมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางนู้นนะคะ เป็นดอกของเขานะคะเพื่อนๆดอกเขาที่ยังสดอยู่แต่อันนี้เป็นดอกของเขานะคะ แต่ว่าแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้แห้งเพราะว่า เขาเริ่มออกผลแล้ว อันนี้เขาก็ ออกผลดอกก็จะแห้งลงไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะคะ เราจะพาไปชม ดอกสดของเขานะคะ ที่เพิ่งเพิ่งถอดดอกใหม่ๆสวยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นดอกของเขานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดอกลูกแก้วมังกร สีขาวๆนะคะ ถ้าบานเขาก็จะแบบขาวเต็มเลยนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ
หน่อย
อันนี้เป็นดอกของเขานะคะ
ถ่ายนี้ด้วยมาแล้ว
ค่ะ นี่นะคะเพื่อนดอกของเขานะคะ พอเขา อ่าพอเขาบานเต็มที่นะคะ เขาก็จะเหี่ยวลงนะคะแล้วก็เขาจะ เป็นมีลูกอย่างนี้นะคะอันนี้คือดอกเหี่ยวของเขาเรียบร้อยแล้ว
สวยมากดูมันบาน
แล้วก็มี มีผลออกมาเรียบร้อยนะคะตรงนี้ อ่ะ ค่ะค่ะ อ่ะพี่ใหญ่ของเราพามาชมดอก ดอกนี้ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนดู ดอกน้องสวยมากอ่ะ อ่าขอชม ขอชมนิดนึงอ่ะขอกล้องทางนี้ค่ะ อ๋อสวยมากเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะเป็นดอกของเขานะคะ ช่วงนั้นบานเต็มต้นเลยนะแต่เราไม่ได้ถ่ายเราถ่ายไม่ทันนะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆมาชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนน้องเขาโตเต็มที่แล้วอีกทีนึงนะคะให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะเนาะ จะได้ดูพัฒนาการของ ต้นเขานะคะว่าเขาจะเจริญเติบโตแบบไหนเนาะ อ่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ดอกน้องเนาะพร้อมกับนางแบบ นางแบบสาวสวยของเรา
ข้างในเป็นอย่างนี้
ข้างในเป็นอย่างนี้ อืมเนี่ยพอเขาบานออกมาเขาก็จะเกสรเขาก็จะออกมานะคะ บานสะพรั่งแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนเขาบานอีกทีเนาะถ้าถ่ายทันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดอกของเขานะคะ ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นด้วยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูดอกฝั่งนู้นเดี๋ยว นั่นนะคะอันนั้นก็ดอกนะคะ นี่นะคะ
ข้างในอีกอันนึงก็เป็นอย่างนี้
นี่ค่ะอันนี้ก็ดอกเหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็สวัสดีค่ะ